เสร็จแล้วกับข้าวเช้ายามมื้อเช้า
มานะยายแกะ
ของคนคนไข้เช้ามื้อกินแนวเผ็ดๆให้มันสร้าง ตำมะฮุ่ง ใส่มะกอก ยำปลากระป๋องอันนี้กับข้าวแซ่บมีข้าวจี้ ข้าวจี้ทาไข่กินยามหนาวแซ่บ กับปิ้งปลาดุก อันนี้แจ่วบองยายแจ่วบองยายจี๊ด
มายายแกะกระเทียมมามาลูกมาหน่อย
แล้วก็มะฮุ่งสุกมะฮุ่งสุกนี่มาแต่ศูนย์ป้าเอามาเฮอหวานหวาน
มือไข่ลูก
นี่กล้วย ของหวาน
กล้วย เขาก็บอกกล้วย
มามา กุย
อันนี้รู้ไหมมายายแกะผักกันเร็ว
กับผักกระถินนำ
นี่ไงลูก
ข้าวเสามาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ ไงทางบ้านทางลมหนาว
เย็นอากาศเย็นพอดีพอดีล่ะ
ลม
ลม
แซ่บอยู่เล็ก เฮ้
ลมเย็น
เล็กกับยาย กินข้าว ข้าวฮ้อนๆแล้วแซ่บกินกระถินแล้วกู ผักกระถิน
อืม
แซ่บเอ้ย
ครับครับอืม
พูด อาเสือยิ้มหวาน
ยิ้มหวานสิลูกยิ้มหวาน
ยุงกัดแก้ม
อืม
หนาวแซ่บอาบน้ำแต่เช้าพุ่นบ่ละล้างหน้าเฮอซื้อแล่นลงอ่าง
อร่อยจังเลย
แซ่บบ่ล่ะ อะแซ่บบ่แซ่บบ่
อร่อยจังเลยน่ะอุ้ย
อะเสือฟ้อนนะแม่เบิ่งดูฟ้อนดู
เอาลำสวยด้วยลำ เขาร้องเพลงจะรู้
เสือเสือฟ้อนฟ้อนรับเจิดขวัญนะคุณยายหลายๆเบิ่งก่อนนะเฮ้อ
อ่ะเอาลุกขึ้นเอาลำสวยหน่อย
เฮ็ดเสร็จเลยเนาะเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
มาเด้อมาเด้อเฮ้ยกินข้าวเด้อเฮ้ยหมอกินข้าวเด้อ ข้าวแซ่บเด้อ มันดูก็
สิเอ้ย
เบิ่งหน่อยลูกเบิ่งกองดู
ข้ากิน <laughs> แซ่บบ่ อะยืนด้วยยืนดู
นะ ไปเอาม้ามากินข้าวหน่อยลูกไปม้าเยอะเขาเด้อหน่อยวะ เอาเป็ดกับกับหน่อยลูกไปแล้ว เอาเป็ดกับกับมากินหลังกินข้าวเด้อพุ่นเป็ดทิพย์น่ะแหม่
มีส่วนเจอเพื่อ
กินเป็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อ่ะ อืม
อืม ครับ
อุ้ยลมหนาว ลมพัดเย็นจะจอย
ครับ
แม่
ข้าวจีท่าใครเด้อหมอข้าวจีเด้อเออ จะตื่นจะลือบอกตะลือ หมอบ่บ่มีว่าหมอ
อันนี้คือพี่ชนเจอเพื่อ กินอย่างเดียว สิเว้ย
เหมือนเราบ่รู้ หืม
ทรงฮัดกล
อืม อืมอืม อืม แค่ อืม อืม อร่อยจังเลยอร่อยจังเลย อ๋อโอ้ยหลายหลาย
พอกันคลิปหน้าเด้อกินข้าวกันเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ